อิ่มจัง เดี๋ยวพวกเราไปหาที่ต่อกันไหม
อุ๊ยคงจะไม่ได้อะแกพอดีว่าคืนนี้ฉันต้องรีบโทรหาแฟนน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไหนบอกว่าวันนี้จะอยู่ด้วยกันยันหว่างไง
ไม่ได้หรอกขอโทษนะต้องรีบกลับไปโทรหาแฟนแล้ว
ไปก่อนนะ
วันนี้ฉันต้องกลับบ้านคนเดียวอีกแล้วสินะ อยากมีแฟนบ้างจัง
ฉันว่าฉันช่วยเธอได้นะ นี่คือแฟนของเธอ
บ้าน่ะ
เพียงแค่เธอเอาสิ่งนี้ไปเข้าไมโครเวฟมันก็จะกลายเป็นชายหนุ่มรูปงามแฟนของเธอไงล่ะ
จริงเหรอ นำเข้าไมโครเวฟสามนาทีแล้วแฟนก็จะปรากฏตัวว่าแต่ฉันจะได้แฟนแบบไหนนะ
แฟนแบบไหนนะหรอ ก็แฟนหนุ่มที่ใจตรงกันกับคุณไงครับ
ฉันอยากได้แฟนที่ตามใจฉันแล้วก็พูดจาเพราะๆค่ะ
ที่รักครับ
โอ้หล่อจัง
เดี๋ยววันนี้เราไปดินเนอร์กันไหม
ค่ะ
ผมสั่งที่คุณชอบให้แล้วนะครับ
คุณรู้ได้ไงว่าฉันชอบของพวกนี้
ก็ผมเป็นแฟนที่ใจตรงกันกับคุณนี่ครับ
คุณว่าตัวนี้สวยไหม หุยใจตรงกันเลยอะเออพี่คะเอาตัวนี้หนึ่งตัวค่ะ
เอาสองตัวเลยครับ
ที่รักซื้อตัวเดียวก็พอ
อีกตัวหนึ่งผมซื้อให้ตัวเองอ่ะ
คุณจะเอาไปทำอะไรคะ
ผมจะได้ใส่คู่คุณไง
หุยหล่อจังเฮ้ยไม่ได้เรามีแฟนแล้วนี่คุณอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าแฟนหนุ่มที่ใจตรงกันอะเป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ย